Penbrandname.
สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ปากการุ่นที่จะนำมาฝากวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของแบรนด์ Cross นะคะ อ่า สำหรับรุ่นที่เราจะดูกันวันนี้นะคะ จะเป็น Cross Century นะคะ ดีไซน์ลักษณะของ Cross ลักษณะเด่นของเขาคือด้ามจะเป็นตัวด้ามสลิมแบบนี้เลยนะคะ อ่า รุ่นนี้จะเป็นตัวรุ่นยอดนิยมของ Cross นะคะ เป็นราคาเริ่มต้นนะคะ Cross Century สีเงินเงานะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ ที่ตัวแหนบของเขาก็จะมีคำว่า Cross นะคะ แล้วก็ตรงในส่วนของหัวปากกานะคะ ก็จะมีคำว่า Cross นะคะ แล้วก็สัญลักษณ์นะคะ อ่า ตรงนี้ตัวเล็กๆก็จะเขียนว่า ยู เอส เอ นะคะ ตัดด้วยกับตัวหัวด้านบนนะคะ เป็นสีดำนะคะ อ่า จะเห็นชัดหน่อยนะคะ ก็เวลาเลเซอร์ชื่อนะคะ ก็จะได้ออกมาสีลักษณะแบบนี้นะคะ สำหรับลูกเล่นของเขานะคะ รุ่นนี้นะคะจะไม่ได้เงาเรียบนะคะ ก็จะมีลายเส้นนะคะ เป็นเส้นตรงนะคะ อ่า ตัดแบบนี้นะคะ เป็นแบบหมุนนะคะ ปากการุ่นนี้นะคะ ตัวน้ำหมึกนะคะที่แถมมานะคะ เวลาหมึกหมดนะคะ สามารถเปลี่ยนหมึกได้เองโดยง่ายนะคะ แล้วก็ซื้อหมึกใหม่เปลี่ยนได้เลยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวหมึกลักษณะดีไซน์ผอม เพราะว่าตัวด้ามเขาผอมนะคะ แถมมาในด้ามก็จะเป็น อ่า ส่วนของหมึกสีดำนะคะ ตัวนี้เขาก็จะมีเลข run number ด้วยนะคะ อ่า อย่างนี้นะคะ แพ็กเกจกล่องของเขานะคะ จะมาเป็นกล่องดำนะคะ ตัดด้วยสีเหลืองอย่างนี้นะคะ เป็นแบบฝาครอบนะคะ ด้านในนะคะ ก็จะมีใบรับประกันนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของตัวน้ำหมึกที่แถมมานะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นลูกลื่นนะคะ หมึกแถมมาสีดำนะคะ เขียนลื่นมากเลยนะคะ สำหรับตัวนี้ แล้วก็เวลาจับนะคะ มันก็จะกระชับมือนะคะ เพราะว่าดีไซน์ของเขาก็คือทรงไม่ได้อ้วนนะคะ เนี่ยค่ะ จับ อ่า คือไม่เมื่อยมือนะคะ เวลาเขียนนะคะ ก็เขียนออกมาลื่นนะคะ เราคราวนี้เรามาดูในส่วนของขนาดความยาวตัวปากกานะคะ สำหรับด้ามนี้นะคะ ก็ไม่ได้ยาวมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะเสียบที่กระเป๋าเสื้อได้นะคะ อ่า ความยาวตัวด้ามอยู่ประมาณ สิบสามจุดสาม เซนติเมตรนะคะ สำหรับ Cross Century รุ่นนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากตัวปากกา Cross รุ่นนี้ไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากๆค่ะ